สวัสดีครับ สวัสดี FC อาจารย์น็อตสุภูสุคนนะครับเมื่อนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำร้านพิณนะครับผมร้านพิณผมชื่อร้านพิณน๊อตชลบุรี by Pin Roi Et นะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับหรืออยู่ติดกับพัทยานะครับผมเนาะส่วนค่ายพิณของผมชื่อว่าค่ายพิณร้อยเอ็ดโดยครูพงศ์นะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมโดยครูพงศ์บริหารงานอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนผมก็เป็นสาขาพิณร้อยเอ็ดอยู่ที่ชลบุรีนะครับกับมีพิณให้ พี่น้องเลือกสรร เยอะแยะมากมายนะครับ ครับส่วนพิณที่ร้านก็มีให้ FC ได้เลือกสรรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพิณโปร่งพิณโปร่งไฟฟ้า พิณไฟฟ้า พิณกึ่งโปร่งกึ่งไฟฟ้า พิณ2สายพิณ3สาย4สาย24เฟต3สาย24เฟตนะครับทำให้ได้หมดเลยแล้วก็มีให้เลือกสรรมากมายนะครับแล้วก็มีหลายๆไม้ให้เลือกสรรอย่างเช่นไม้ขนุนไม้สักทอง นะครับไม้ประดู่ นะครับแล้วไม้พะยุงแล้วก็ไม้เต้ดำไม้เมเปิ้ลนะครับมีครอบคลุมกันทุกๆอย่างให้ FC ได้เลือกสรรเลยอุปกรณ์เกี่ยวกับพิณก็มีเยอะนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นตู้แอมพิณนะครับกระเป๋าพิณหรือไม่ก็รวมไปถึงเอฟเฟกต์พิณด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับท่านใดอยากสั่งพิณสามารถกดทักแชทใต้คลิปวิดีโอนี้มาหาผมได้เลยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ